สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 20 พฤษภาคมค่ะ รายงานประชุม FOMC 27-28 เมษายน เผยเจ้าหน้าที่เฟดจำนวนหนึ่ง อยากเริ่มหารือแผนลด QE ในการประชุมครั้งถัดๆไป ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวดีจนมีแนวโน้มเข้าสู่เป้าหมายของเฟดอย่างรวดเร็ว Rapid progress toward the committee's goals ตลาดตีความประโยคดังกล่าวเข้มงวดกว่าคำมั่นของคณะกรรมการ FOMC ที่อยากเห็นการจ้างงานและเงินเฟ้อเข้าเป้าแบบจะๆก่อนเริ่มปรับนโยบาย แต่นักกลยุทธ์KTAM มองว่าเฟดไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดยืนแต่อย่างใดค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่เหล่านั้นแค่อยากวางแผน ยังไม่ได้จะเริ่มลด QE จึงไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เฟดยืนยัน นอกจากนี้ค่ะกรรมการโดยทั่วไปคาดว่าเงินเฟ้อจะชะลอหลังปัจจัยชั่วคราวคลี่คลายไป ตลาดสหรัฐดูเหมือนกังวล QE tapering จังหวะแรก ๆ ที่รายงานออกมา ทว่านักลงทุนได้อ่านดีๆ ก็คงเห็นเช่นเดียวกับเราค่ะ ดัชนีหุ้นสหรัฐ rebound จนปิดใกล้จุดสูงสุดของวัน NASDAQ เหลือลบนิดเดียว และ outperform หุ้นเติบโตสูงกลุ่มเทคโนโลยีและ Communication Service เป็นเพียง2 sector ที่ปิดบวก แปลว่าจริง ๆ แล้วตลาดไม่กลัวเฟดลด QE ขณะที่ Inflation Winners อย่าง Energy และ Materials ลงไปรั้งท้ายร่วงแรงสุด ตอกย้ำคำยืนยันของเราค่ะว่า ณ จุดนี้นักลงทุนควรเลิกกังวลเงินเฟ้อกันได้แล้ว ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวปัญหา 5-year break-even inflation ปรับตัวลง 6 basis point confirm ค่ะ ราคาตลาดซึมซับความกังวลเงินเฟ้อไปเกือบจะเต็มที่แล้ว ขณะนักลงทุนเริ่มตระหนักถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน สนับสนุนการลงทุนตราสารหนี้ เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน IPO KT China Bond ซึ่งจะเปิดให้ซื้อได้ตามปกติสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เน้นสะสมกองทุนหุ้นเติบโตอย่างมีคุณภาพหรือ Growth and Quality ได้ครบทั้ง 5 ตัว KT Asia Growth KT China KT WTAI KT Climate และ KT A Shares ค่ะ มาดูถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ Set Index ปิดที่ 1,562.24 จุด ลบ 0.29%มูลค่าการซื้อขาย 83,533 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวกรอบแคบค่ะ รับปัจจัยลบจากตลาดหุ้นโลกปรับตัวลดลง และรอรายงาน FOMC เป็นแรงกดดันระยะสั้น แต่ปัจจัยบวกจากในประเทศที่รัฐบาลจะออกพรกกู้เงินเพิ่มเติม 7 แสนล้านบาท ใช้แก้ไขวิกฤตโควิด และกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น ช่วยจำกัด downside เศรษฐกิจค่ะ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 56,286 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.07%ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.03%ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 31 บาท 45 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวอ่อนค่าจากเปิดตลาดเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับตลาดโลกเนื่องจากดอลลาร์แข็งค่าค่ะ เอเชียกันบ้างค่ะนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปิดลบเมื่อคืนวันพุธ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยรายงานการประชุมนโยบายการเงินของเฟดค่ะ นิกเกอิปิดที่ 3,044.45 จุด ลบ 1.28% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบโดยได้รับแรงกดดันจากคำสั่งขายหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และกลุ่มพลังงาน รวมทั้งรายงานที่ว่ารัฐบาลจีนประกาศห้ามไม่ให้สถาบันการเงินให้บริการใดๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมสกุลเงินคริปโตค่ะ ทั้งนี้เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,510.96 จุด ลบ 0.51% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ หลังรายงานการประชุมของเฟดระบุว่ากรรมการเฟดได้หารือกันเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อและเสนอให้เริ่มอภิปรายเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน QE ในการประชุมวันข้างหน้านอกจากนี้ค่ะตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงอย่างหนักของหุ้นในกลุ่มธุรกิจบล็อกเชนหลังราคาบิตคอยน์ทรุดตัวลงเนื่องจากข่าวรัฐบาลจีนสั่งห้ามไม่ให้สถาบันการเงินให้บริการเกี่ยวกับธุรกรรมสกุลเงินคริปโตดาวโจนส์ปิดที่ 33,896.04 จุด ลบ 0.48% S&P 500 ปิดที่ 4,115.68 จุด ลบ 0.29% และ NASDAQ ปิดที่ 13,299.74 จุด ลบ 0.03% ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงเมื่อคืนนี้โดยปรับตัวลงมากที่สุดในรอบ1สัปดาห์เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะทำให้มีการคุมเข้มนโยบายการเงินตามมาเร็วขึ้น CAC 40 ค่ะปิดที่ 6,262.55 จุด ลบ 1.43% DAX ปิดที่ 15,113.56 จุด ลบ 1.77% และ FTSE 100 ปิดที่ 6,950.20 จุด ลบ 1.19% ค่ะส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆหลังรายงานการประชุมของเฟดระบุว่ากรรมการเฟดได้หารือกันเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อและเสนอให้เริ่มอภิปรายเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน QE ในการประชุมวันข้างหน้าส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวเนซุเอลาตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 3% เมื่อคืนนี้ปิดที่ 63 ดอลลาร์ 36 เซนต์ต่อบาร์เรลหลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วส่วนทางนักวิเคราะห์ที่คาดว่าจะลดลงนอกจากนี้ค่ะราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันที่ลดลงในเอเชียรวมทั้งรายงานที่ว่าอิหร่านอาจกลับมาส่งออกน้ำมันอีกครั้งส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะร่วงไป 3% ปิดที่ 66 ดอลลาร์ 66 เซนต์ต่อบาร์เรลสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 5 เมื่อคืนนี้ค่ะเนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงและราคาบิตคอยน์ดิ่งลงอย่างหนักอันเนื่องมาจากข่าวรัฐบาลจีนประกาศห้ามการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินคริปโตสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมรับเดือนมิถุนายนบวก 0.72% ปิดที่ 1,881 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะและในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณ ตินาลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ